สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ ช่องพังสมหวังนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาสมหวังมาเดินทัวร์นะครับผมวันนี้นะครับผม นะครับ ก็สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับ นี่นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ชิดนะ เอา ครับผม เดี๋ยวก็เราก็จะเดินมาเดินทัวร์นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ครับก็นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมานะครับผมถึง นะครับ ในหมู่บ้านนะครับผม ในหมู่บ้านก็จะมีแบบต้นกล้วยนะครับผม มีต้นกล้วยให้กินนะครับ มีต้นกล้วยให้กินนะครับ สมหวังก็จะได้กินแบบอิ่มๆนะครับพี่ๆ นะครับผม นะครับ ถ้าเราอยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีหญ้าเนาะนะครับผม แล้วก็ออกมานะครับ กินนะครับผม ถ้าเรากลับบ้านไปเราก็จะได้หาคะแนนนะครับผม ซื้อแต่แปลงหญ้านะครับผม นี่เราก็ออกมาพอได้มีค่าหญ้าค่าอาหารช่วงหน้าฝนเนาะ นะครับ อันนี้วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับพี่ๆนะครับผม นี่เหมือนฝนจะตกนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม ดู สุนัขเขาก็เห่านะครับผม ก็เห่าสมหวังนะครับผม ไม่รู้ก็เห่าอะไรนะครับ นะครับผม ก็แม่ควานก็จะขายของอยู่ทางนู้นนะครับผม แม่ควานนู้นนะครับผม มองเห็นไหมครับ นู่นทางนู้นนะครับผม แม่ควานเขา เดินขายของอยู่นะครับผม นะครับ ขายเป็นพวกวัตถุมงคลนะครับผม พวกแหวนหางช้างนะครับผม นี่นะครับ นี้ก็ออกมาตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับ ฝนก็จะตกนะครับผม โอ้ยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผม บรรยากาศทำไม เหมือนจะ <laughs> ฝนตกอย่าตกเลยนะครับผม เพราะว่าเรา ไม่มีเต็นท์นะครับผม ไม่มีเต็นท์นอนด้วยนะครับผม ไม่มีเต็นท์ที่จะบังฝนด้วย อุ้ย ดุมากนะครับ ดุมากเลย ดุมาก นะครับผมก็ นะครับ นะครับ สมหวังก็จะได้กินอิ่มๆไปเลยนะครับผม เวลาเราออกมาทัวร์นะครับ พี่ช้างก็จะได้กินอิ่มนะครับพี่ๆ ไปสมหวังไป เก็บเร็ว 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 นี่นะครับผม ก็บางทีก็พี่ๆแม่ๆนะครับผม บอกว่าสมหวังหายไปไหนน้อนะครับผม นะครับ พ่อควานก็ นะครับ วันนี้มา ไลฟ์ มานะครับผม ถ่ายวิดีโอสั้นๆนะครับผม ให้พี่ๆแม่ๆได้ชมกันนะครับผม ว่าสมหวังนะครับผม ออกมาเดินทัวร์นะครับ พี่ๆนะครับผม นะครับ เพราะว่าเราก็หาคะแนนเนาะนะครับผม หาคะแนนไว้ซื้อยาซื้ออาหารนะครับผม อยู่บ้านก็ไลฟ์สดก็ ไม่ได้นะครับผม นะครับ ไลฟ์สดก็ไม่ค่อยได้นะครับพี่ๆ ไป นี่นะครับ แม่ควานก็จะขายของนะครับผม นี่นะครับ <laughs> ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไปข้างหน้ากันนะครับ โอ้ยนะครับผม วันนี้นะครับ เงียบมากเลยนะครับผม นี่นะครับ เสร็จเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ยังไม่ได้ค่ากับข้าวเลย สมหวังยังไม่ได้ค่ากับข้าวเลย นะครับ นี่นะครับผมโอ้ยนะครับ ยังไม่ได้ค่ากล้วยสมหวังเลยวันนี้ ได้ค่ากล้วยสมหวังเลย นะครับ เงียบมากเลยนะครับผม สมหวังได้กินแต่หญ้าไปข้างถนนเฮ้ย ไป นะครับผมดูชาวบ้านก็เงียบหมด นะครับ ดูสมหวังเดิน อึด อึด คนไปไหนหมดเนาะสมหวังเอ้ย นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะครับผมทางช่องพังสมหวังนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับ เดี๋ยวสมหวังก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆ นะครับ เรื่อยๆครับผมเดิน ดูหญ้านะครับผม นะครับผมก็วันนี้ก็ นะครับมีคลิปสั้นๆมาให้พี่ๆแม่ๆนะครับได้ชมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ